بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับก็พบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในส่วนของรายการอุทยานแห่งการเรียนรู้นะครับเป็นรายการที่เราจะเรียนรู้ไปกับพี่น้องทุกๆคนนะครับเป็นเรื่องที่พี่น้องอาจจะทราบมาแล้วก่อนหน้านี้บ้างหรือเป็นอย่างไม่สำหรับพี่น้องก็อินชาอัลลอฮ์นะครับหวังว่ารายการเราเนี่ยนะครับจะความรู้ที่ได้รับตรงนี้จะเกิดประโยชน์แก่พี่น้องให้มากที่สุดเท่าที่มากได้นะครับอาจารย์ครับ
ครับเรียนรู้รวมกัน ครับ ครับพี่น้องครับรายการของเราก็มาพบกับ พี่น้องท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวันนี้ก็คงจะเราจะคงพูดคุยในเรื่องของอาดับอันนียะห์หรือว่า
ครับ
จรรยามารยาทในเรื่องของการ ตั้งใจเจตนาตั้งเจตนา นะครับอาจารย์อรุณวันนี้เราก็จะได้มา ต่อจากตอนที่แล้วนะครับในเรื่องของ
ครับครับ
มารยาทของการตั้งเจตนาหรือว่าอันนียะห์อาดับอันนียะห์นะครับอาจารย์อรุณ หะดีษที่มีความสำคัญในเรื่องของ ในเรื่องการตั้งเจตนาก็คือหะดีษที่เราได้กล่าวไปในตอนที่ผ่านมาก็คือหะดีษของท่านอุมัร นะครับอามีรุลมุมินีน
นาม ครับ
กอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อินนามัลอามาลุบินนิยาตวะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานะวา
อินนัม มานะวะ
ฟะมันกานะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิฟะฮิจเราะตุฮูอิลัลลอฮิวะรอซูลิวะมันกานะฮิจเราะตุฮูลิดุนยา ยุซีบุฮาอวิมรออะติน ยังกิฮุฮาฟะฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิมุตตะฟะกุนอะลัยฮิ
ยังกิฮุฮา อิลามาชาอิลัย มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ
นะครับหะดีษนี้อาจารย์อรุณอธิบายพี่น้องได้ ได้ได้ได้เข้าใจ ที่ยังยังยังชัดเจนในเรื่องของการ นียะหรือว่าการตั้งเจตนานะครับเราเราพูดกันไปพอสมควรในเรื่องของ ของในช่วงแรกของหะดีษแต่ในช่วงในช่วงที่สองหรือว่าช่วงหลังของหะดีษยังเรายัง
ครับ
จะมาพูดคุยกันในวันนี้ต่อนะครับเกินอาจารย์อรุณ
ครับ ท่านนบีบอกไว้นะครับว่าทุกๆการงานของเราเนี่ย ทุกๆการงานทั้งหมด
ทุกอืม
ในชีวิตของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยนะครับ จะ อยู่ที่การตั้งเจตนาของเรา
ตั้งเจตนา
นะครับมาว่าเราต้องการอะไรเผื่ออะไรทำอะไรและก็เผื่ออะไรเนี่ย
เพื่ออะไร
นะครับอัลเลาะห์นบีบอกว่าเราจะได้รับสิ่งนั้น นะครับแล้วก็ในหะดีษ
ครับ
ในหะดีษบทนี้นะครับนบีนั้นได้ยกตัวอย่างไว้สองตัวอย่าง
อืมยกตัวอย่างเลยเพื่อให้เห็นเพื่อให้เห็นชัดเพื่อเห็นภาพชัดๆเลย
นะครับในการเปรียบเทียบนะครับ เพื่อเห็นภาพแบบชัดๆนะครับนี่ถ้าพูดถึงหลักศึกษาศาสตร์เนี่ย พูดได้นะครับเรื่องเรื่องการเรียนการสอนเนี่ย การสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสอนเป็นการเปรียบเทียบ อ่านะครับถ้าเคยถ้าเคยเรียนวิชาหลักสูตรรายการสอนผมเรียนอยู่นะครับจะจะตรงกับทฤษฎีของฝรั่งเทวาได้เอาของอิสลามมาใช้ก็คือว่าการสอนโดยวิธีเปรียบเทียบให้เห็นระหว่างสองอย่างนะครับเราก็ไปสามารถไปสอนลูกหลานของเราได้เวลาสอนสอนในสิ่งที่ดีเนี่ยเราจงเปรียบเทียบของที่สิ่งไม่ดีด้วยเพื่อให้เห็นเปรียบเทียบ
ครับ อ่า ครับ
นะครับนบีก็เปรียบเทียบว่าการอพยพของคนนึงเนี่ยนะครับเท ต้องการอพยพไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เนียดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเชกเฉินกับ มุสลิมนะครับซอฮาบะห์ที่ได้เดินทางจากนคร
มักกะไปมะดีนะห์
มักกะเนี่ยนะครับ ไปยังเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับการอพยพครั้งนี้ต้องทิ้งลูกทิ้งหลานทิ้งบ้านทิ้งทุกอย่างไว้ที่มักกะห์นะครับแล้วก็เดินทางไปยังเมืองมะดีนะห์นะครับถึงใช้เวลาเป็นหลายๆวันด้วยกันไปมือเปล่านะครับแต่การไปครั้งนี้ไปเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
นะครับ ครับ อัลลอฮ์วะรอซูลอ่า
นะครับไปเพื่อเป็นการฮิจเราะห์เป็นการอพยพจากสิ่งที่เลวร้ายสู่สิ่งที่ดีกว่าเนี่ยนะครับ
ที่ดีกว่า
การการอพยพแบบนี้เพื่ออัลลอฮ์เนี่ยนบีบอกว่า นะครับเขาก็ได้รับในสิ่งในสิ่งนี้ไปว่าเป็นการงานของเขาเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์และก็เพื่อรอซูลได้รับผลบุญไปนะครับแต่ว่าในเวลาเดียวกัน
และรอซูล ครับ
อีกกลุ่มคนหนึ่งที่ ต้องการเดินทางเหมือนกันนะครับเนาะ
คือไปใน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 
ในขบวนเดียวกัน
คราวเดียวกันนี่ในขบวนเดียวกันมีคนอยู่สองสองประเภทสองกลุ่ม
ครับ ครับ ครับ
อืม
คือเดินทางไปแต่ว่าไม่ได้เป้าหมายเพื่ออัลลอฮ์และก็เพื่อรอซูลแต่เป้าหมายเนียดเพื่อจะ
หวังว่า
เลียงกิฮุเลียงกิฮะฮะเพื่อที่จะไปทำการแต่งงาน
อืม แต่งงานกับ
นะครับ
ผู้หญิง
เขาก็จะได้รับในสิ่งที่เขาเนียด
เนียดเอาไว้
ในสิ่งที่เขาดังตั้งเจตนาเอาไว้ก็คือได้แค่การแต่งงาน
ครับ
นะครับแสดงว่าการงานการงานเดียวกัน นะครับเนาะแต่ว่า คนในทำมันคนในทำมันมีสองกลุ่มการงานเดียวงานเดียวแต่คนทำมีสองแบบคนหนึ่งทำ
ตั้ง กับ
ทำเพื่ออัลลอฮ์และรอซูลเขาได้รับผลบุญไปอีกคนหนึ่งเดินทางรวมกันตลอดแต่ไปเพื่อแต่งงานเขาได้เฉพาะแต่งงานแต่ผลบุญในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเขาก็จะไม่ได้รับนะครับ
ก็ได้ ตั้ง ตั้งใจ ครับ ไม่ได้ กรรมถ้าหากว่านักเราเราเป็นครูที่โรงเรียนใช่ไหมอาจารย์
ครับ
มีนักเรียนอยู่ อยู่ซ่องซ่องซ่องกลุ่ม
ครับ
นักเรียนที่มามาเรียนที่โรงเรียนนี้มัน เนี่ยเผื่อมาหาวิชาความรู้ก็ได้วิชาความรู้แต่คนไหนที่มาเผื่อมาอยู่ปอนอมา มาอยู่โรงเรียนนั้นก็ได้
ที่ป้าให้มาแต่บ้าน
อ่าไปมาแต่บ้านนี่มาอยู่ปอนอหรือมาอยู่โรงเรียน
ครับ
มันก็ได้มาอยู่โรงเรียนได้อยู่ปอนอตกลงความรู้ไม่ได้
คือได้มา คือได้ได้มาปอนอได้มาอยู่ที่เรียนแต่ว่าไม่ได้ความรู้รับไป
ครับ นั่นคือ น่ะนั่นคือเห็นได้ชัดเจนในในในสถานศึกษาโดยทั่วไปที่เราสัมผัสกัน
นะครับ เรือบางคนไปเรียนปริญญาตรี
นะครับ
คนหนึ่งเป้าหมายเผื่อต้องการนำความรู้และก็มาใช้ในชีวิตของเขาเรื่องปัจจัยยังชีพเขาแล้วก็ทำมาเผยแผ่ศาสนาของเขาได้ด้วยนะครับแต่อีกคนนึงเปรียบเทียบนะครับก็คือว่าเรียนเหมือนกันเป็นญาตรีเหมือนกันแต่ว่า
ครับ ครับ
แต่เรียนของเขาเนี่ยเพื่อได้มาถึงซึ่งชาดะ ให้ได้มาถึงปริญญา
ก็ได้ชะ ได้ชานะ
นะครับเนาะแล้วก็เผื่อได้สมัครงานได้แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับไม่ได้ต้องการเผื่อดะวะเผื่อเผยแผ่ความรู้ที่เขาได้ ตรงเนี้ย ใช้เวลาเซปีเหมือนกันเบียร์หมดไปเหมือนกันแต่ว่าผลบุญได้ไม่เหมือนกัน
คราวกัน ครับ
ครับนี่คือนี่คือความละเอียดอ่อนของการเนียด
นั่นคือ นั่น กันเนี่ย
นะครับพี่น้องครับพอแล้วถึงหะดีษวันนี้มันต้องพูดเรื่องฮิจเราะห์นิดนึงครับเรื่องฮิจเราะห์
ครับ กับเชิญในอิจเราะห์
การอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะอะไรครับเพราะว่าเดือนนี้เดือนอะไรครับ มุฮัรรอม
เชิญมุฮัรรัม
เดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่หนึ่งในอิสลาม นะครับคำถามมีอยู่ว่า ท่านนบีเนี่ย อพยพอพยพจากเมืองฮิจเราะห์จากมักกะมาเมืองมะดีนะห์เนี่ยนะครับ ไม่ได้อพยพมาในเดือนมุฮัรรอม เดือนรอบีอุลอวัล ครับ
อ๋อครับ
แต่ทำไมอิสลามนับเดือนที่หนึ่งเป็นเดือนมุฮัรรอม
ถึง มุฮัรรัม
อ่ามีคำถามมานะครับซึ่งประเด็นเนี้ยนะครับพี่น้องอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้รับฟังนักนะครับแต่ถ้าคนไปอ่านหนังสือเชิงเรื่องนำประวัติศาสตร์จะบอกว่าอ๋อเป็นคำตอบนะครับว่านบีเนี่ยอพยพจากฮิจเราะห์จากมักกะสู่มะดีนะห์เนี่ยเดือนรอบีอุลอวัลนะครับ
ครับเชิญ
แต่ว่า ท่านอุมัร ได้ตักวีมได้ได้ทำประเทศอิสลามเนี่ยนับนับเดือนที่หนึ่งเดือนมุฮัรรอมในอิสลาม
ปฏิทินในเริ่ม อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ในยุคที่โยมักกะยุคก่อนอิสลามเนี่ยหนึ่งหนึ่งปีมีสิบสองเดือนเหมือนกัน
เหมือนกันแต่ยังไม่มีการเริ่ม
แต่ว่าไม่ได้จัดลำดับว่าเดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามคือเดือนไหนไม่ได้จัดลำดับ
ครับ
ท่านอุมัรเป็นคนเป็นคนเริ่มต้นในการจัดลำ
เริ่มตอน ต้นคิดต้นคิด
ตอนคิดครับในการคิด
อืม
อะไรนะครับ
เริ่มกัน
เดือนนับเดือนหนึ่งสองสามเดือนมุฮัรรอม
เริ่มนับ ปฏิทิน
ท่านนบีฮิจเราะห์จากมักกะมาดีนะห์เดือนเดือนรอบีอุลอวัลนะครับแต่ว่า สาเหตุที่ท่านอุมัรเหลือเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่หนึ่งในอิสลามเพราะว่าคนที่อพยพอพยพจากมะดีนะห์เอ้ยจากมักกะมาเมืองมะดีนะห์คนแรกเนี่ยเดินทางมาใน
ครับ ในช่วง
ในเดือนมุฮัรรอม
ก่อนก่อนที่ท่านนบีจะอพยพ
มา นบีส่งมาก่อนรอบนึงแล้วครับ
อ่าครับ
ก็เลยตั้งเดือนมุฮัรรอมเป็นเดือนที่หนึ่ง
แรกว่าเป็นมุฮัรรัม
เป็นเดือนที่หนึ่งนะครับแสดงว่าการให้ความการให้ความสำคัญของอิสลามเนี่ยไม่ได้ให้ความสำคัญเฉพาะผู้นำนะครับทุกคนที่เป็นประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น
อ่า ครับ มีความ
นะครับเนาะมีความสำคัญทางนั้นเลย
สำคัญหมดเลยครับ
นะครับฉะนั้นท่านอุมัรเห็นความสำคัญของทุกคนที่มีส่วนในการฮิจเราะห์เนี่ยเลยคัดเดือนมุฮัรรอมนะครับเป็นเดือนที่หนึ่งของการฮิจเราะห์นะครับแล้วก็เรามาเดือนมุฮัรรอมแล้วนี้เดือนปีใหม่ของปีหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าปีนี้นั้น
เป็นเป็น ครับ
นะครับเนาะ เอ่อก็ต้องรณรงค์นะครับเนาะเชิญชวนให้เรานั้นปรับปรุงตัวพัฒนาพัฒนาตัวเองอิสลาห์ตัวเราเองเนี่ยสู่สิ่งที่ดีว่า สิ่งที่เราไปแล้วก็พยายามรณรงค์ให้เราตัรคุนมาอาซี
ครับ
ทิ้งที่
ละอืมทิ้ง
ละทิ้งไม่ใช่ละคือละแล้วก็ทิ้งในสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่เป็นเป็นเป็นมาซียัตสิ่งที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะพอเรื่องฮิจเราะห์มันต้องออกมาพนีเลยนะครับเนาะเรื่องเรื่องการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
ทิ้ง เป็นมะเสีย เออ อืม เออ อัน ว่าเรื่องเรื่องฮิจเราะห์อาจารย์ถ้าเราจีไปเที่ยว จัดงงจัดงานอะไรเพื่อเป็นการ เอ่อตอนรับฮิจเราะห์ที่พันสี่ร้อยสามสิบห้าไรพันนี้มัน เอ่อ
ว่าปือมังใช่ไหมครับ
เออว่าปือมังในในใน
เอ่อส่วนส่วนส่วนตัวผมเนี่ยมองมองเป็นสอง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 เรื่องสองประเด็นนะครับประเด็นแรกก็คือ เอ่อจัดงานเผื่อจัดงานฮิจเราะห์ตอนรับปีใหม่ในอิสลาม เผื่อ จัดเชิงว่าเป็นมันวันสำคัญวันหนึ่งขึ้นมานะครับความจริงวันวันวันสำคัญในอิสลามเนี่ยมีอีดาน
อืมมีสองวัน
วันอีดทั้งสองนะครับแต่ว่าถ้าเรา
ครับ
จัดจนกระทั่งว่า เป็นวันสำคัญในอิสลามก็มาเลยวันที่หนึ่งมุฮัรรอมเนี่ยก็กลับกลายว่าเราสร้างอิบาดะห์ขึ้นมาไหมหรือว่าสร้าง
ไม่ วันสำคัญ
สร้างสร้างสร้างอาดะห์
นอก
หรือว่าสร้างอิบาดะห์ขึ้นขึ้นมาไหมอีกประเภทหนึ่งเนี่ย
ประเพณี อืม
นั่นก็ต้องบอกว่าเสี่ยงมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเรา
ครับ
ถ้าเราจัดบรรยายเรื่องฮิจเราะห์ให้ความรู้แล้วก็ให้พี่น้องตื่นตัว
ให้ความรู้
โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้พี่น้องตื่นตัวจากที่เรา ถนัด ชินกับการนับปีสองพันสิบสามปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเนี่ยเรามานับแบบอิสลามบ้างนะครับในในในมุมมองอิสลามคือหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้าแล้วนะครับฉะนั้นเวลาเราถามคุณถามว่าคุณเกิดปีไหนเนี่ย
ครับ สามสิบห้าปีนี้เออ
เราจะบอกว่าหนึ่งเก้าแปดสี่ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเราจะพูดพนันแต่เราเนี่ยจะไม่ลบไปว่าหนึ่งพันสี่ร้อยสองเนี่ยเราไม่ลบไปตรงนั้นเราเราเราคาดกั้น
ครับ
คาดกั้นให้กันให้ความสำคัญในของเดือนเดือนอาหรับเดือนของอิสลามไปฉะนั้นการที่จัดอะไรขึ้นมาเพื่อเป็นการรื้อฟื้นอิฮยะ
ให้ความสำคัญ
ในการ
ให้ความรู้เออครับมันเกิด
ให้ให้ความรู้หรือว่าหรือว่านำเสนอมุมมองใหม่ๆแก่การอพยพเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำไปนะครับเนาะเพราะว่าในการอพยพในการอพยพของท่านนบีมุฮัมมัดเนี่ยก็มี
ความสำคัญ
มี มีมีมีแง่คิดเทสอนเรียนโยมมากมายนะครับมีมีเป็นดูรุสวัลอิบาร
แหกคิดมากเออมีอิบรเออ ดูรูสวัลอิบัรมาก
นะครับเนาะมีสิ่ง
ครับ
สิ่งอะไรมากมายที่ว่าแฝงอยู่ในการฮิจเราะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
น่าศึกษามากนะ
น่าศึกษามากโดยเฉพาะการอพยพจากเมืองมักกะฮ์มาเมดินาเนี่ย
อืม
นบีวางแผนให้เหยียบย่นมาก
ครับ
นะครับนบีจะอยู่เมืองมักกะจะไปเมืองมะดีนะห์เนี่ยอัลลอฮ์สั่งให้อพยพไปที่นั้นแล้วเนี่ยนบีมาเดินทางก่อนส่งคนไปก่อนครับส่งคนไปเคลียร์ก่อนส่งไปเคลียร์ก่อนก่อนไปส่งไปเคลียร์ก่อน
ครับ แน่นอน อืม
พอไปปุ๊บวันที่เดินทางวันฮิจเราะห์เนี่ยก็มีแผนให้ท่านให้ท่านอาลีมาอยู่ที่บ้านนะครับมานอนที่บ้านแทนของพระองค์เรียบร้อยท่านก็เดินทางไม่เดินคนเดียวไปเป็นญะมาอะห์
ที่ไปแทนเออ อืม
แล้วท่านอบูบักร
ไปเป็นเพื่อน
เอาไปนะครับเป็นเป็นเพื่อนในการเดินทาง
เป็นมรอฟิก
แล้วก็มีผู้นำทางแล้วผู้นำทางไม่ใช่มุสลิมในซ้ำไปนะครับเราเป็นกาเฟรในยุคนั้นนะครับเนาะผู้นำทาง
อืมผู้นำทาง ครับ ผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องเรื่องเส้นทาง
ในเส้นทางพอไปเนี่ยไม่ได้ไปเส้นทางธรรมดาละครับไปเส้นทางที่คนอื่นไม่ไป
นะ
เพราะถ้าไปเส้นทางธรรมดาไปมะดีนะห์เนี่ยเดี๋ยวเขาจับติด
บรรดา อ่าบุกุฟาร์
นะครับเนาะต้องไปเส้นทางอื่นพอไปปั๊บเนี่ยมีนะครับหลวงท่านอบูบักรเนี่ยเป็นคนนำอาหารไปเสบียงไปให้เราโอ้ยแบบเหยียบย่นมาครับแล้วก็มีคนที่จะมาคอย
อ่า ครับ สั้นมา
คอยคอยหลบรองรอยการเดินทางแล้ว
หลบ ครับ
นะครับเนาะมีทุกอย่างเลยนบีได้วางแผนไว้สุดยอดมากนะครับฉะนั้นการฮิจเราะห์ของท่านนบีเนี่ยต้องบอกว่าบทเรียนนั้นล้ำค่านะครับล้ำค่าเราต้องควรศึกษานะครับแล้วก็เอามาใช้ชีวิตของเราได้จริงๆครับอาจารย์รอชิดครับ
อย่างเยียบเลย ครับ ครับนั่นคือความสำคัญของ การเนียต
การการเนียด <laughs> เราไปเรื่องเนียดนะครับ
อ่า การเนียตแล้วก็ท่านนบีก็ได้ยกตัวอย่างเรื่องของฮิจเราะห์มาให้ให้เห็นได้ชัดนะครับให้เห็นชัดว่า
ครับ ครับ
เอ่อมันมีความสำคัญอย่างไรเพราะฉะนั้นพี่น้องเอ่อ ผู้ชมรายการที่รักทั้งหลายครับคอยใช้ชีวิตของเราในในในดูเนียในโลกนี้อย่าง เอ่ออย่างชาญฉลาดอย่าง เอ่อเมื่ออย่างที่เราได้พูดคุยกันในช่วงในในช่วงที่แล้วว่าต้องมุสลิมต้องเป็นคนที่ที่มีความฉลาด
ฉลาด
นะครับทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดนี้จะมองเอ่อไม่ใช่มองวิสัยทัศน์แต่เพียงโลกนี้ยี่สิบปีสามสิบปีอย่างเดียวแต่จะต้องมองไปอีกโลกนึงนะอีก ให้ได้ปรับพ้นพึ่งวันอาคิเราะห์
พอพอพอ พออาจารย์พูดถึงวิสัยทัศน์เนี่ย
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยกระแสอาเซียนมาแรง
อืม
ปีสองพัน สองพันสิบ
แปดกับแปดสิบแปด
สองพัน
เออ
สิบห้า
ต้องสองมัน
อีกสามปีนะครับนอนสิบสองพันสิบห้านะครับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดอ่า
แล้วก็ปีสองพันสิบห้าเนี่ย เป็นปี ของอาเซียนเขาเรียกนะครับประชาคมอาเซียนเข้ามาแต่ละคนก็จะเตรียมโรงเรียนก็เตรียมอาเซียนสู่เราก็ไม่เว้นติดธงอาเซียนทุกอย่างเป็นอาเซียนหมดเลย
อ่า เตรียม เออ สู้
ทำให้กระแสอาเซียนเนี่ยกลบกลบกลบเรื่องหลายๆเรื่องไปทุกองค์กรเน้นเรื่องอาเซียนนะครับเนาะแต่ว่ามุสลิมเราไม่ได้มองเฉพาะอาเซียน
กับ
มองโลกทั้งใบนี้ ไม่ใช่มองเฉพาะสิบประเทศในอาเซียน
กับ
นะครับในการใช้ชีวิตมองทั่วโลก มองเอเชียมองยุโรปมองแอฟริกา มองออสเตรเลียมองอเมริกาเหนือใต้ มองจนถึงโลกอาคิเราะห์
กาคิรอ
นะครับฉะนั้นเราต้องต้องสร้างกระแสเหมือนกันให้เราเนี่ยให้ให้เราเตรียมตัวสู่อาคิเราะห์ให้มากกว่าการเตรียมตัวสู่อาเซียน
ครับ
ตอนนี้เตรียมอาเซียนกันแล้วแต่ละโรงเรียนเนี่ยแบบว่า
เต็มเต
ทุ่มงบประมาณไม่อั้นนะครับโดยเฉพาะซมซเนี่ยมาเรียนเรื่องอาเซียนลาวนะครับนอกรอบต่อไปรอบเซียนจะได้เรื่องอาเซียนลาวซมซนะครับ
ทุ่ม ครับ อืม
ฉะนั้นทำให้กระแสของของของความคิดแคบๆที่เรียกเฉพาะดุนยาเนี่ยถูกแพร่หลายขึ้นนะครับเนาะและก็มุมมองวิสัยทัศน์ที่จะมองไปวันในโลกหน้าโลกอาคิเราะห์เนี่ย น้อยลงเพราะว่าหลักสูตรบังคับให้เตรียมเรื่องอาเซียนทุกอย่างเป็นอาเซียนหมดเลยนะครับเนาะแต่ว่าหลักสูตรไม่ได้บังคับว่าอาคิเราะห์คุณต้องนั่นนะ
อืม มี มีห้องอาเซียนห้องถ้าห้องเรียนก็ห้องอาเซียนอยู่มั้ย
มี น่าจะมีห้องอาคิเราะห์มั่งในวันนั้นความจริงเนาะ
เออห้อง ใช่ห้องอาเครัตนะ
นะครับ นะครับนั่นก็คือพอแรกในวิสัยวิสัยทัศน์ปั๊บก็เราไปที่ที่ตรงนั้นนิดนึงนะครับ
ครับ
อาจารย์ครับมีหะดีษบทหนึ่งนะครับที่บันทึกด้วยอิหม่ามมุสลิมแล้วก็มีอิหม่ามอะห์มัดนะครับในหะดีษของท่านในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่า อินนัลลอฮะลายันซุรุอิลาซุวะริกุมวะอัมวาลิกุม วะลาวะอินนะมายันซุรุอิลากุลูบิกุมวะอามาลิกุม
อืม
หะดีษบทนี้บทนึงเหมือนกันที่ได้พูดถึง
ความสำคัญของอืม
ความสำคัญของการเนียตภายในใจของเราอัลเลาะห์นบีบอกว่า แต่จริงแล้วอัลเลาะห์นั้นไม่ได้มองหรอก ไม่ได้มองไปยังซัวริกุมนะครับรูปร่างของท่านรูปลักษณ์ของท่าน
รูปลักษณ์
ไม่ได้ไม่ได้เราไม่ได้มองตรงนั้น
ว่าอัม ว่าอัมวาล
วะ
อืม
อัมวาลิกุมแล้วก็ไม่ได้มองในทรัพย์สมบัติของท่านหรอกคุณมีบ้านใหญ่มาอย่างไหนคุณมีทรัพย์สินในธนาคาร
อัลลอฮ์
คุณมีเท่าใด
อัลลอฮ์ไม่แหล่นะ
นะครับเนาะเราเราไม่ได้มองตรงนั้น
อืม
แล้วก็รูปลักษณ์ของคุณผิวสีขาวสีดำล่อมุกโดงคิ้วดอกอะไรเนี่ยนะครับเนาะ
จะ ล่อสวย เออ <laughs> นะครับ
อัลลอฮ์ไม่ได้ไม่ได้เลยตรงนี้
<laughs> ล่อขนาดนี้อัลลอฮ์ไม่ไม่มองตรงนั้นครับ
ไม่ได้เลยตรงนั้นครับแต่ว่าอัลลอฮ์เลยตรงไหนครับ
อินนามะยันซุรุอิลากุลูบิกุม
อัลลอฮ์เลยที่ใจของเรา
อืม จิตใจ
เลยที่เนียดของเราเลยที่ใจของเรา
และที่เนียด
วะมาลิกุมแล้วก็งานของเราเนียดพันผือ
งานการงาน และก็ทำ
คิดอะไรอยู่สุดท้ายทำพันผือ
ทำทำมันเปลืออ่า
นะครับเนาะแต่ที่สำคัญทางเนียดและก็ทำเนี่ยนะครับเนาะได้ผลบุญอย่างแน่นอน
ครับ
เหมือนต้นต้นแรกที่อาจารย์นำเสนอว่าคนเราแค่เนียดเนี่ยนะครับเนาะมันฮัมมาบิฮัสนะติน วะลัมยะมันฮะกุติบัตละฮูฮัสนะตุน
อัสนะ
เราอยากจะทำสิ่งที่ดีนะครับเนาะเนียดยั่งแรงกล้าว่าอยากจะทำสิ่งนี้
แต่ ไม่มีโอกาส
แต่สุดท้ายไม่ได้ทำ
พลาดนะ
นะครับพลาดนะครับอัลลอฮ์ให้ความดีแล้ว
นายแล้ว
ฉะนั้นการเนียดดีได้ผลบุญเนียดดีทำดีได้ผลบุญทวีคูณเข้าไปแล้ว
ครับ
นะครับเนาะฉะนั้นการเนียดนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ที่สำคัญมากๆโดยเฉพาะอาจารย์ครับ เนียตเนี่ยถือเป็นเงื่อนไขในการตอบรับการงาน
แน่นอน
คนเราจะละหมาดคนเราจะจ่ายซะกาตบวชหรือทำอิบาดะห์อื่นๆทั้งหมดเนี่ย
อืม
เนียตเป็นเป็นตัวแปรว่าอัลลอฮ์จะรับเราหรือไม่รับ
อืม อืม
เงื่อนไขในการในการตอบรับอิบาดัตของเราทั้งหมดมีสองข้อครับหนึ่ง
เนียต
การเนียตอิคลาสอิคลาสุนนียะห์
ลิลละห์ อิคลาสอืม
การเนียตที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสอง
ใจต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุวาฟะกะห์
มุวาฟะกะสุนนะติรอซูลิลลาห์
ลิมา อืม ต้อง
ต้องตรง กับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ
ครับ
ฉะนั้นวันนี้เราพูดเรื่องซุนนะห์
ครับ
เราพูดเรื่องแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เราทำตามเป๊ะ มายังกดออกแถบไหนเราจัดได้ถูกต้องหมดเลยแต่ข้อหนึ่งเถ
ครับ
เรานั้นต้องระมัดระวังมากที่สุดคือเรื่องอิคลาสเรื่องเนียตที่บริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ
ครับ
ถ้าเราเนียตบริสุทธิ์อินชาอัลลอฮ์อื่นๆนะครับเนาะผ่านหมดเลย
เรา
นะครับเนาะ
อืมครับ
ฉะนั้นการเนียตเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ายังเป็นสิ่งที่สำคัญ
สำคัญ
มาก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 
มากๆเลยในเรื่องโดยเฉพาะอย่างนี้ในเรื่องอิบาดะห์
ถูกต้องครับ
ครับสำคัญมากๆเลยถ้าหากว่าเราเนียตไม่ดีนี่มันก็ ถึงแม้ว่าเราทำถูกต้องยังไงแต่ในเมื่อเนียตไม่ดีหรือว่าเนียตไม่ไม่ไม่ลิลละห์
ครับ
ไม่อิคลาสุลนียะห์นี่มัน ก็ ฟาวเป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้น
ฟาว นะครับ
หะดีษบทนี้หรือว่าหลายๆบทที่เราได้พูดคุยกันมานี่มีจึงจึงชี้ให้เห็นว่า ในชีวิตของคนมุสลิมเราไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่าอามัลอัศอลิฮ์การงานที่ดีหรืออามัลอิบาดะห์ต่างๆเราต้อง
ครับ ครับ
อิคลาสุนนียะห์ให้มีการตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ ครับ
และก็อีกอันนึงก็คือ จะต้องตรงกับแบบอย่างแบบฉบับของท่านนบี นะครับถ้าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่ถ้าหากว่านอกเหนือไปจากนั้นก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับนะครับ
นะครับฉะนั้นสุดท้ายของช่วงที่สองของรายการของเราวันนี้นะครับอยากจะฝากกับพี่น้องสองเรื่องหนึ่ง ต้องทำบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองต้องทำให้ตรงกับแบบฉบับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับและอินชาอัลลอฮ์อิบาดะห์ทั้งหลายของเรานั้นจะถูกตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวัลลอฮุอาลัมวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์